แตงไทยพามวนมาและจ้า
เอ้าดวงดีก็ได้เด้อ
ดวงดีว่ะพ่อ
นานแล้ว
คือมาเห็นมาโดนแล้ว
โดนแล้วปีกว่าแล้ว
ไปทางไหน
ขอนแก่นหนัง
มันมันใกล้สงกรานต์บ่เลยบ่ไป
นี่กลับมาบ้านแล้วเนี่ย
มาอยู่พี่ละ
เออมาอยู่จังหวัดเลยคือเขาอะละ
เอาไปได้ปะเนี่ย
ได้
นี่ไหม
ได้ได้นางได้
จ้ะใช้เลขดัง
เอาตัวไหน
เนี่ยเจ๊คือมีเลขดังเลขดังมีหยัง
นี่เด้เรียกดังนะ นี่แหละแหละแหละนางเขายังว่าหกแปดห้าหกห้าเก้านี่ละเรียกดังเจ็ดเก้ามีเบิดเลยฮะนะ
พ่อขายใบเท่าไหร่
มันใบร้อยสิบบาทนาง
ร้อยสิบบาท
เออที่นี่ร้อยเดียวร้อยเดียวเบิดเลยเนี่ยหวยดังมันขายจังซี่ละ
เนี่ยข้างบนนี่แม่นว่าเนี่ย
แม่นแม่นเบิดเออร้อยสิบนาง
ร้อยสิบ แต่ว่าอันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียว
สองใบเดีย
สองใบก็สองร้อยยี่
สองร้อยยี่
คือใบละสิบคือกันเนี่ยมันชุดสองใบมันเป็นเลขตัวเดียวกันนางเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ดิสองใบตัวเดียวกันเบิดเลขกันนะมีเท่านี้ละสามใบอีก
ลงหลายอยู่บ่คือไก่เบิดแล้ว
เออเออบ่หลายนางเอาสามร้อยใบ มันขายยากหวยนะ
สามร้อย
มันขายยากแท้ๆเลยอ่ะหวยน่ะนะบ่กล้าลงหลายสามร้อยใบน่ะยังเหลืออื้อเลยนะ นี่ก็วันที่แปดแล้ว วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกหวยออกนะ
ใจมีห้าเจ็ดแปด
มันเรียกรังนะนะข้างบนนั่นนะ
นั่นน่ะน้องเจียวอันเทิงหมูนี่
อันถึงบ่
แม่นรางวัลที่หยังที่หกว่าว่าเด้อ
บ่รางวัล
<laughs>
รางวัลที่ห้าถึงวันรางวัลที่สี่ที่หนึ่ง
ว่าตัวนั้นล่ะ
เอาตัวนี้มันวะ
จ้า
เอาขอให้โชคดีเด้อนางเอ้ยสุดสองใบเนี่ยมันเหลืออยู่สามคู่เท่าเนี่ย
จอยใบหนึ่งมีสามหกห้าแล้วสามหกห้าแล้วก็หกห้าหกสามหกห้าสามหกห้านี่หาหนูเนี่ย
ซอยเถอะ สามหกห้าเนาะ
ผู้ขายดึงใหายมันจังหมาน
สามหกนี่ดิ
สามหกห้าอี
สามหกห้าเนาะ
จ้าโอเค เท่าใดเนี่ย
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบขอให้โชคดีเด้อนางเอ้ยแกมาเมื่อหันไหนเอ้ยถ้ายาบาลยังถึกเลยจะรู้แล้วก็ตามมาอีกคู่เดียวนะสามร้อยสามสิบทอนเจ็ดสิบบาทเด้อ
จ้ะ เจ็ดสิบบาท มากับไผเนี่ย
โอ้มีอยู่คนขับรถให้นะ
เออ
เดี๋ยวเขาเลี้ยวเข้ามา
ก็สิไปรอตลาดพุ่นบอก
บ่เรามึงนี่นะนาง
ตีเมื่อวานที่ย่างไปตลาด
บ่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 รอมองนี้ละ
ไปอยู่นี่ล่ะ มันเมีย
อือบ่ไปแล้ว
อยู่ได้พ่อตาพ่อตาอยู่บ้านได้พ่อตา
โอ้อยู่บ้านธาตุ
มันถาด
หกสิบ
บ้านทัดมึงเลยขึ้นติ
อืม
ถาดมังเลยเชียงคานไก่อยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
อีกร้อยโลอ่ะ
ฟ้าเมืองเลย
จะแม่นแข็งแรงจักปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วนางเอ้ย
จำบ่ได้เลย
จำบ่ได้เลยอ่ะ ฮ่ามันหลายปีแล้ว
เขาสิซื้ออายุคันเที่ยมีคนถามนี่ซื้ออายุเขาสิได้หรือ
เออหลายปีแล้ว คิดว่าพ่อนี่ก็ยังห้าสิบห้าปีแล้วเนี่ย สู้สู้สู้ชีวิต
สู้สู้สู้อันมานมานี่พ่อเดี๋ยวก็เมื่อดอก
เอ้าหวยตัวแล้วโชคดีอ่ะใบเดียวก็รวยได้ ถ้าโดนรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
เนาะแล้วว่าหยังหนูก็เอานี่ได้สองตัวท้ายหนูก็เอา
เอาถ้าเบิ้งเด้อถึกแน่นอนเลยนางนานๆมาทีอ่ะมันถึก
โอเคมาโดนแล้วเด้เนาะเป็นปีแล้ว
กูมาโดนแล้วอ่ะ ปีแล้วอ่ะ
จ้า
ที่เอาโทรศัพท์ให้ร้านมึงมา